สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจส.100ค่ะวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับเกษตรกรต้นแบบอีกหนึ่งท่านท่านนี้เนี่ยเขาทำเกษตรผสมผสานอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกษตรกรท่านนี้เนี่ยได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนำไปปรับใช้ในพื้นที่อย่างไรบ้างค่ะตอนนี้เขาอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะคุณเจริญสุขวิบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเจริญ
สวัสดีครับเจริญสุขวิบูลย์นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณเจริญคะได้ยินคุณเจริญเนี่ยเคยพูดไว้นะคะพูดถึงเรื่องของการทำเกษตรบอกว่าทำไม่เยอะทำน้อยๆแต่มีกำลังใจทำตลอดเวลาตรงนี้เป็นการทำเกษตรแบบไหนยังไงคะเนี่ย ไอการทำน้อยๆเนี่ยค่ะ
คือความหมายของผมก็คือว่า เมื่อประมาณ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ
ผมเคยได้ยิน ได้ฟังคำของ ปราชญ์ชาวบ้านคือพ่อไผ่สร้อยสกลางนะฮะ
ค่ะ
ท่านพูดถึงหลักการทำเกษตรแบบ ให้พึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง ก็คือการทำน้อยๆนะฮะ ทำน้อยๆอย่าทำเยอะ
อืม
ก็คือทำน้อยแล้วเนี่ยเราจะมีกำลังใจ ในการที่จะทำเกษตรนะฮะให้ระยะยาวๆได้เนื่องจากว่าการเริ่มต้นในการทำเกษตรของแต่ละคนน่ะมีต้นทุนไม่เท่ากัน
ค่ะ
ดังนั้นท่านเลยบอกว่า กินอะไรก็ให้ปลูกกันนั้น
อืม
นะฮะอยากจะกินพริกก็ให้ปลูกพริก5 ต้น อยากจะกินถั่วก็ให้ปลูกถั่ว5 ต้นอะไรลักษณะเนี้ยแต่อย่าทำเยอะ
อืม ค่ะ
ทำกินอะไรก็ให้ปลูกกันนั้น เพื่อเป็นการพึ่งพาตัวเองฮะอันนี้พอผมเองก็ได้ยินคำนี้แหละ
อืม
ผมก็เลยใช้คำว่าก็คือทำน้อยๆแล้วมันจะมีกำลังใจ
อืม
เรากำลังใจคือทำแล้วมันไม่เหนื่อยนะฮะ
ค่ะ
ปลูกพริก5 ต้นปลูกมะเขือ5 ต้นอะไรลักษณะนี้เวลาเราทำจะรดน้ำจะพรวนดินจะให้อาหารให้ปุ๋ยให้อะไรอย่างเงี้ยมันแป๊บเดียวก็เสร็จ พอแป๊บเดียวนี้เสร็จเนี่ยคนจะมีกำลังใจครับอันนี้คือความหมายของเกษตร
อืม อืม ที่ทำอยู่
ของคนทั่วไปทำนะฮะ
ค่ะ
ของเกษตรกรทั่วไป
แล้ว ค่ะแล้วอย่างที่คุณเจริญบอกว่าทำเกษตรมาระยะหนึ่งแล้วตอนนี้
ผม
น่าจะเกือบ20 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ประสบการณ์ก็น่าจะมีมากเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของการทำเกษตรและณปัจจุบันนี้เป็นเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับ
ในพื้นที่ถ้าอย่างนั้นมีการจัดการแบบไหนยังไงบ้างคะเนี่ย
คือการจัดการพื้นที่นะฮะคือเกษตรของพวกผมนะฮะมันเป็นเกษตรของภาคประชาชนทำ10 ปีที่แล้วเนี่ยรูปแบบอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็ทำก็ลองผิดลองถูกเป็นเกษตรกรทำไร่บ้างกระแสอะไรมาเขาไล่ตามเขาเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เกษตรทำสวนเขาบอกว่ามะนาวปลูกในท่อราคาดีก็ปลูกตามท่ออะไรดีก็ปลูกตามเนี่ยเขาเรียกเกษตรกรทำไร่ไม่เราไม่เคยทำสวนก็ล้มลุกคลุกคลานเป็นลักษณะอย่างนี้นะก็เป็นเกษตร
ค่ะ อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็ ทำมาเรื่อยๆฮะก็ มาเป็นเกษตรแบบผสมผสานก็คือเราทำมา เวลาที่มันนานนะฮะสิ่งที่เราทำเนี่ยทำตามเขาบ้างทำตามกระแสบ้างทำตามอะไรบ้าง
ค่ะ
บางอย่างมันก็เหลือบางอย่างมันก็ ล้มหายตายจากไปอันไหนที่เหลือมันก็เป็นอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เหมือนเกษตรผสมผสาน
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยด้วยความที่เราอยู่ภาคอีสานเนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำอะไรต่างๆเนี่ยขาดแคลนน้ำ
ค่ะ
ดังนั้นเกษตรผสมผสานเนี่ย มันมีคุณลักษณะพิเศษอีกแบบหนึ่งคือพืชทั้งหลายนะมันมีการทน แล้งทนน้ำทนอะไรนี่แตกต่างกันผมก็เลยว่า พอเราทำนานๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยเป็นความโชคดีในการใช้คำว่าเกษตรผสมผสานนะฮะ
ค่ะ
เขาทำพืชแบบหลากหลาย ทำแบบไม่มีรูปแบบเลยในเบื้องต้นนะเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีเทคโนโลยี เราไม่มีโทรศัพท์ไม่มีองค์ความรู้ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรไม่มีสื่ออะไรทั้งสิ้น
อืม
นะอยากจะรู้ก็คือต้องไปหาผู้รู้ที่เขาทำก่อน
ค่ะ
ชาวบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็รวมกลุ่มกันไป ดูตรงนู้นตรงนี้ที่เขาทำคือของผมเนี่ยโชคดีว่าอำเภอเลยมาศเราอ่ะ ก็มีพ่อผายนี่แหละ ที่เป็นคนทำเกษตรที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะฮะ
อืม
มาทำตั้งนานแล้ว
ค่ะ
เราได้ยินข่าวก็ไปดูแล้วกลับมาทำเหมือนที่พ่อบอกก็คือทำน้อยๆแต่ทำหลายๆอย่างนะผสมผสานไปอันเนี้ย เวลานี้เราอาจจะกินอันเนี้ยเวลานี้เราอาจจะกินอันเนี้ยอะไรเงี้ยก็เป็นเกษตรรูปแบบผสมผสานลักษณะอย่างนี้ครับ
อืมค่ะตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานที่ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นทางรอดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริงแบบนั้นหรือเปล่าคะ
คือถ้าผม10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ คือเราคุยไปแล้วเราเหมือนว่า เพราะหลายคนเนี่ยถ้าเราพูดเรื่องเกษตรอ่ะ
ค่ะ
เราพูดเรื่องเกษตรเนี่ยมันเหมือนไปตอกย้ำว่า มันเป็นเหมือนเป็นเรื่อง เรื่องโม้เหมือนเรื่องโกหกเหมือนเรื่องอะไร
ค่ะ
ท่านผู้ฟังนะฮะแต่จริงๆในแนวทางของผมเนี่ย ผมว่าแนว ที่ผมทำมาใน10 ปีเนี่ย ผมเห็นเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาที่เราเกิดเหตุการณ์นะเหตุการณ์ โรคระบาดขึ้นมาเนี่ย
อืมค่ะ
ก็บ้านผมนี่แหละฮะเป็นที่พึ่งของ คนที่ตกงานคนที่ถูกพักงานคนที่ถูกอะไรเนี่ยมาอาศัยอยู่แล้วไปไหนไม่ได้ฮะหาอาหารมากินไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็บ้านผมเนี่ยที่ทำไว้เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย ได้เป็นศูนย์อาหารขนาดใหญ่ได้ดูแลคนทั้งหมู่บ้าน เกือบจะว่าเกือบจะทั้งตำบลเลยก็ว่าได้ฮะ
อืม
ก็ได้มาพึ่งพาอาศัย ผลไม้รากไม้พึ่งพาอาศัยผักอะไรต่างๆที่เราทำไว้นะฮะ
อืมค่ะ
ที่เราทำไว้แบบหลากหลายเนี่ย ผมว่าเป็นทางรอดแล้วผมอยากจะยืนยันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเอง ถ้าไม่แน่จริงผมคงไม่เอาลูกผมนะ ผมส่งลูกไปเรียนหมดเงินทั้งหลายหมื่นหลายแสนนะจบปริญญาตรีปริญญาตรี ผมเชื่อในอาชีพของพ่อ เชื่อในแนวทางที่พระองค์ท่านบอกว่าการพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยจะเป็นทางรอดอย่างแท้จริงของใครก็ได้นะฮะ ทำอะไรก็ได้ ผมเชื่อว่าถ้า มันเป็นการพึ่งพาตัวเองได้คุณจะทำธุรกิจคุณจะทำอะไรแล้วแต่คุณคิดว่ามันเป็นความมั่นคงจริงๆมันพึ่งพาได้จริงคุณสามารถหยุด แล้วมันก็กินได้จริงอะไรจริงเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะว่าผมมีลูก2 คนผมเอาลูกผมกลับมาที่บ้าน
ค่ะ
มาอยู่ดำรงวิถีชีวิต ภายใต้หลักการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แบบผสมผสานเต็มรูปแบบเนี่ยฮะตอนนี้ผมว่าเรา
ค่ะ
รอดอย่างแท้จริงผมเชื่อมั่นเนี่ยไม่มีข้อสงสัย ในวิถีของผมนะฮะ
อืม
ในวิถีของผมว่าผมวันนี้ตื่นมาผมมีกินโดยไม่ต้องซื้อ วันนี้ผมได้แบ่งปัน ให้กับพี่น้องให้กับพ่อแม่ ผมได้ ส่วนหนึ่ง เราได้ขายได้สร้างรายได้กับครอบครัวกับอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมว่ามันเป็นทางรอดแบบยั่งยืนด้วยซ้ำไปฮะ
ค่ะเรามีกินในครอบครัวมีอยู่มีกินมีใช้ในครอบครัวทุกวันแล้วตอนนี้ได้มีการสร้างความมีอยู่มีกินในระดับชุมชนด้วยเห็นบอกว่ามีการรวมกลุ่มกันอยากให้คุณเจริญเล่าประเด็นนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ คือในชุมชนเรานะฮะในการทำอาชีพเกษตรเนี่ย เหมือนเรา พอหลับตาไปของกรมส่งเสริมการของกระทรวงเกษตรนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มงานหลายกลุ่มมากอยู่ในกระทรวงเกษตรที่เข้ามาส่งเสริมไม่ว่าประมงไม่ว่าปศุสัตว์ ไม่ว่าด้านพืชด้านอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะดังนั้นเราก็จะรวมกลุ่มเกษตรที่มีหัวใจ ที่ชอบว่าใครชอบ แบบเกษตรผสมผสาน
อืม
ก็มาในแนวทางผมใครชอบด้านปศุสัตว์ก็ไปปศุสัตว์ใครชอบประมงก็ไปประมงสุดท้ายชอบเสร็จแล้วก็รวมกลุ่ม15คน20คน30คนก็รวมกลุ่มเอาใครชอบเลี้ยงวัวก็ไปจดตั้งเป็นวิสาหกิจกลุ่มผู้เลี้ยงวัว ใคร ชอบประมงก็ไปทำเรื่องประมงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้สิ่งที่ได้จากผลผลิต ของการทำเกษตรนะ เหมือนกลุ่มเลี้ยงวัวก็จะมีขี้วัว
ค่ะ
ซึ่งเป็นการลดต้นทุนให้กับกลุ่มที่ทำเกษตรอินทรีย์ทำปลูกผักดำรงชีวิตแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอะไรลักษณะเนี้ยเราก็กระจายไปทุกกลุ่มอะกระจายไปให้กับคนที่สนใจเพราะที่บ้านผมเองเนี่ยเราก็ทำ
อืม
คือโชคดีว่าเราทำมาทำไปมีอยู่ประมาณเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยที่กระทรวงเกษตรบอกว่า
ค่ะ
ให้ไปคัดหาคนต้นแบบโดยไปสร้างศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มผลิตภาพการผลิตสินค้าเกษตร
อืม
ซึ่ง ทาง เกษตรกระทรวงเกษตรเองก็มาสนับสนุนมาถ่ายทอดแล้วก็มาเอาที่บ้านผมเนี่ยให้ตั้งเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกร เราก็เลยได้ทีแล้ว
ได้ที
ได้เอาความรู้ที่ทำ
ค่ะ ค่ะ
ได้เอาความรู้ที่ทำได้เอาความรู้ที่เรา อัดอั้นตันใจว่าอยากให้คนเป็นเหมือนเราอยากให้คนมีกินเหมือนเราอยากให้คนพึ่งพาตัวเองผมก็ได้เอาบ้านผมเนี่ยเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้
อืม
ให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ค่ะถ้าสมมติว่าวันนี้ไปที่บ้านของคุณเจริญจะเข้าไปเรียนรู้ดูงานมีอะไรให้ศึกษาบ้างคะ
คือผมเองเนี่ยถ้ามาที่บ้านผมเนี่ยอาจจะเห็นความหลากหลายนะเพราะผมดินทำเรื่องดินน้ำป่าฮะ
ค่ะ
ดินเนี่ยก็จะมีการมีศูนย์มีฐานนะ ฐานผลิตปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายจากเศษใบไม้จากเศษฟางเศษหญ้าเศษอะไรต่างๆเนี่ยคือเรื่องดินเรื่องอะไรแล้วก็ส่วนหนึ่งผมเองว่า เกษตรเนี่ย ถ้าเราทำเพื่อในการดำรงชีวิตอย่างเดียวก็คือการปลูกอยู่ปลูกกิน หมดก็ปลูกอีกหมดก็ปลูกอีกเรา ควรที่จะต้องดูแลน้ำให้ดีนะฮะ
อืมค่ะ
สร้างระบบนิเวศสร้างระบบนิเวศให้ได้อะไรให้ได้เนี่ยเราก็เนื่องจากเราอยู่พื้นที่ที่อาศัยน้ำฝนนี่เป็นหลักนะฮะเราก็จะบริหารเรื่องการจัดการน้ำนะฮะ เราก็บริหารการจัดการน้ำโดยการลดต้นทุนจากระบบโซลาร์เซลล์บ้างเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเอื้อประโยชน์ต่อเรามากเมื่อ10 ปีที่แล้วผมปลูกอะไรผมก็หาบใช้ หาบรถเอาอะไรเราเนี่ย
ใช้กำลังเราอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้มีเครื่องทุ่นแรงอืมค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มี ใช่ครับ แล้วก็ อีสานเรามันแล้งฮะอีสานเรามันแล้งความแห้งแล้งเนี่ยมันก็ทำให้พื้นดินนะฮะร้อนแล้วก็การระเหยของน้ำก็จะมากผม
ค่ะ
ก็ทำเรื่องป่านะฮะผมมีพื้นที่อยู่15 ไร่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งผมก็จัดสรรปลูกป่าประมาณ 2,000 ต้นเนี่ย พวกไม้ยางนาไม้พยุงไม้อะไรต่างไม้ตะเคียนทองอะไรที่มันอยู่กับ คือพื้นที่ของผมไม่ต้องบอกส่วนหนึ่งนะครับมันเป็น เมื่อถึงฤดูหน้าน้ำมาน้ำมันก็ท่วมผมอยู่ติดลำน้ำมาดฮะ
ค่ะ
ใกล้ๆกับลำน้ำพอมันท่วมมาถึงอย่างปีนี้ ท่วมขึ้นระดับถึง2 เมตรนะท่วม ทั้งหมดเลยเนี่ย เราก็จะ พอถึงหน้าแล้งก็จะแล้งเนี่ยเราท่วมอยู่ประมาณเดือนนึงถึงไม่ถึงเดือนนะแต่เรารู้ว่าถ้าเราปล่อยให้ผืนดินเราร้อนแห้งเนี่ย
ค่ะ อืม
โดยจะอาศัย พืชล้มลุกพืชอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเราอยู่ไม่ได้เนี่ยผมก็จะปลูกป่า
อืม
จัดการ ระบบนิเวศของป่าเพื่อให้ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องความชุ่มชื้นอะไรต่างๆในการเราปลูกแบบผสมผสานไม้อะไรที่ ไม้ที่อยู่ในที่ร่มได้อะไรได้ไม้สมุนไพรไม้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ได้อาศัยป่าแต่นั้นผมก็จะบริหาร พื้นที่ที่ใน15ไร่ของผมเนี่ย มันก็มีพื้นที่ที่เราทำอยู่ทำกิน นะฮะทำอยู่ทำกินจัดเป็นล็อกเล็กๆโดยบูรณาการว่าคนที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องเกษตรนะฮะ
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีที่ทำกิน
อืม
แล้วจะทำยังไงเนี่ยเราก็จะ มีรูปแบบของมีพื้นที่เล็กแล้วต้องอยู่ยังไงนะ
อืมมีตัวอย่างให้ดูเลย
แล้วเขาบอกว่า ได้ยังเข้ามาเขาบอกโอ้บ้านเขาน่ะดินไม่ดีเลยปลูกไงก็ดินเค็มน้ำเค็มอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะบูรณาการโดยการ ทำเป็นแปลงเกษตรอีกแบบหนึ่งว่าถ้าดินไม่ดี เราปรับปรุงบำรุงดินให้มันดีต้องทำยังไงเนี่ย
อื
ได้คนมาก็จะได้ลักษณะอย่างนี้
ม ค่ะ
แล้วก็จะเห็นความหลากหลายในด้านอาหารการกินหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรต่างๆเนี่ย ก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะเป็นลักษณะของการพึ่งพาพึ่งพิงกันที่มันอยู่ในระบบที่เรามีการจัดสรรแล้วนอกจากเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่คุณเจริญเอามาน้อมนำมาใช้ในพื้นที่ตรงนี้ยังมีแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ในเรื่องใดอีกบ้างคะที่คุณเจริญได้เอามาปรับใช้กับตัวเองอะค่ะ
ใช่ใช่ ที่ผมเนี่ยยึดเรื่องหลักที่พระองค์ท่านบอกว่าในการ ดูแลดินเนี่ยนะฮะ การดูแลดินการดูแลน้ำการอะไรดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่าเป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่าน ได้ทำให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์เห็นมาเป็นเวลาช้านานมากพระองค์ท่านแสวงหา แหล่งน้ำ พระองค์ท่านถึงพูดถึงเรื่องการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ การดูแลทรัพยากรธรรมชาติด้านดินน้ำป่าอะไรตรงนี้นะ
ค่ะ
ผมก็ใช้หลัก ตรงนี้แหละหลักปรัชญาของพระองค์ท่านในเรื่องการดูแลดินดูแลน้ำแล้วก็ในการปลูกป่า เพื่อที่จะได้ สร้างระบบความสมดุลให้กับ พื้นที่สร้างความร่มเย็น ให้กับทั้งตัวเรากับ นก หอยปูปลาอะไรต่างๆสัตว์อะไรต่างๆได้มาพึ่งพาอาศัยกัน
อืม ค่ะ
สุดท้ายเราก็ เหมือนได้ให้โลกน่ะ ผมก็คิดไปนะว่าทุกวันนี้เขาบอกว่าโอ้ยธรรมชาติเปลี่ยนแปลงอย่างงู้นอย่างเงี้ย ผมก็เลยว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่เราเชื่อในหลวงแล้วเนี่ยเราไม่ทิ้งประเด็นเรื่องการดูแลโลกด้วย สุดท้ายเราไม่รู้เลยว่ามันโลกเรามันจะมาถึงวันนี้ได้นะว่าภัยพิบัติรุนแรงมากขึ้นหลักจากการ ทำลายธรรมชาติทำลายทรัพยากรทำลายต่างๆทำให้โลกเปลือกโลกร้อนเลยร้อน ผมเป็นเกษตรกรนะผมไม่คิดเลยว่า มันจะถึงนี้ได้ดังนั้นสิ่งที่ผมทำผมก็เลยมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจว่า อย่างน้อยเราก็ ก่อนตายเราก็ได้ดูแลโลกใบนี้ที่เขาให้วิถีชีวิตให้อะไรต่างๆตามหลักที่พระองค์ท่านได้มอบเอาไว้ นะอันนี้ผมว่าแนวทางที่ผมทำเนี่ยผมถือว่าผมได้ตอบแทนคุณแผ่นดินนะนอกเหนือจากตอบแทนคุณ ตัวเองนะที่ได้เกิดมาพ่อแม่ทำให้เกิดมาแล้วเราก็มีอยู่มีกิน มีครอบครัวที่อบอุ่นได้ดูแลสังคมบ้างอะไรบ้างได้แบ่งปันกันบ้าง ได้ทำทานบ้างอะไรบ้างเนี่ยจากสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
และเหนืออื่นใดผมว่า พอมาถึงวันเนี้ย เราก็ดูข่าวบ้างอะไรบ้างเขาบอกว่าโลกมันร้อนโลกมันร้อน ถ้าอยากให้โลกลดโลกร้อนก็ต้องช่วยกันปลูกป่า ผมเองก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะ เหมือนถูกต้องแล้วอะไรเนี่ยฮะ
อืมแต่เป็นสิ่งที่เราทำมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งทำวันนี้ด้วย
แล้วก็ ใช่
อืมค่ะ
ใช่ฮะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้คุณเจริญในเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้อย่างที่คุณเจริญเล่าให้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยค่ะตอนนี้ส่งผลกับคุณภาพชีวิตของคุณเจริญแล้วก็ครอบครัวยังไงบ้างคะ
คือผมว่าวันนี้ ผม กับภรรยาเนี่ย สองคนเนี่ยผมว่าใน วันข้างหน้าของผมเนี่ยผมจะไม่เป็นผู้สูงอายุที่โดดเดี่ยวผมเป็นเกษตรกรเนี่ย ผมจะไม่ถูกทอดทิ้งจากลูกคือเราเห็นว่าปัจจุบันนี้เนาะพ่อแม่เนี่ย พอทำเกษตรมันจนก็ส่งให้ลูกเรียน เพื่อเป็นเจ้าคนนายคนแล้วก็พอเขาได้เป็นเจ้าคนนายคนไปก็ไม่ได้กลับมาดูแลพ่อแม่เลย ดังนั้น ผมว่าหัวใจในการทำเกษตรในวันนี้ สิ่งที่มันจะโจทย์ของชีวิตผมว่าผมจะมี ความยั่งยืนในด้านครอบครัว นะฮะ ผมจะมีมรดกคืออย่างน้อยผมก็คงเป็นพ่อแม่ไม่เห็นแก่ตัวแน่ๆที่เอาลูกมาเพื่อ ยังไงอ่ะ เหมือนมาตอบแทนนะ เหมือนมาตอบแทนบุญคุณน่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
เอาลูกมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าลูกผมชอบด้วยฮะลูกผมชอบ
เอามาแนวนี้เหมือนกันชอบธรรมชาติ
เราก็มีต้นไม้ มาแนวนี้เหมือนกันฮะเขาชอบเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เราก็ปลูกต้นไม้ไว้เนี่ยเรามีที่สองแปลงเนี่ยก็ปลูกต้นไม้ไว้ประมาณ 3-4 พันต้นเนี่ยฮะ ก็มีลูกสองคน ผมตอนนี้ก็อายุ50กว่าแล้วฮะ วันที่ผมตายไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าลูกผมน่าจะอยู่ในวิถีเกษตรที่ผมทำเอาไว้เนี่ยได้อย่างมั่นคงอย่างแน่นอนแล้วก็จะเป็น คนที่มีความ เขาเรียกว่ามีความยั่งยืนในอาชีพอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเราไปมองว่าทำแล้วเนี่ย ก็เพื่อหาเงินเนาะ ทำถ้าใครคิดว่าเงิน มันคือคำตอบสุดท้าย ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่แล้วแหละ
อืม
ผมว่าอาหารน่ะ
ค่ะ
อาหาร ความสุข ของอาชีพของอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นคำตอบที่บ่งบอกไปถึงความมั่นคงในวันข้างหน้าว่าครอบครัวเนี่ย อุดมสมบูรณ์จะมั่นคงยังไงเนี่ยผมว่า ผมเดินถูกทางในแนววิถีเกษตรอย่างนี้ฮะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเจริญสุขวิบูลย์มากๆเลยนะคะเป็นเกษตรกรต้นแบบที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ถ้าใครสนใจนี้สามารถไปเรียนรู้ดูงานเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์เรียนรู้ของคุณเจริญนะคะไปยากไหมคะเนี่ยหรือว่าต้องติดต่อตรงหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าต้องไปตามในเพจ Facebook อะไรก่อนไหมคะ
มาก็ไม่ยากครับปัจจุบันเนี่ยเราใช้ เทคโนโลยีก็เบอร์โทรศัพท์ดีที่สุดฮะติดต่อทางโทรศัพท์อะไรต่างๆดีที่สุดฮะ
ค่ะ
0637491649 ครับผม
ถ้าใครสนใจสอบถามไปถึงที่ทำเกษตรของคุณเจริญสุขวิบูลย์ที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์กันได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตำบลโคกกลาง
อยู่ที่ตำบล
ตำบลโคกกลางด้วยนะครับ ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
อยู่ ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะอันนี้นะคะถ้าใครสนใจฟังไม่ทันหรืออยากฟังซ้ำนะคะสามารถติดตามฟังรายการย้อนหลังได้เลยค่ะทางเว็บไซต์ JS 100 นะคะทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ